แลบฉลาดฉลุย แลบฉลาดฉลุย เราจะมาทดลอง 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 เราจะมาทดลอง
ยังอยู่กับรายการแลบฉลาดฉลุย รายการที่ทำให้คุณสนุกคิดสกินต่อมอยากรู้ แล้วเราจะพิสูจน์ให้คุณดูว่า วิทยาศาสตร์พิสดารได้แค่ไหน โดยเราจะทำการตั้งสมมติฐานขึ้นมา และเราจะให้ลูกสมุนของแลบฉลาดฉลุยเป็นคนหาคำตอบให้กับท่าน เพราะเราแค่อยากให้ท่านใช้หัวส่วนเรื่องเจ็บตัวให้เราทำและคำถามข้อต่อไปของเรานะครับ เราจะมาพูดถึงเครื่องนุ่งห่มกันบ้าง เครื่องนุ่งห่มเนี่ยเราใส่กันทุกวันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะมาช่วย support ชีวิตของเราโอบอุ้มชีวิตของเราให้ดีขึ้น นั่นก็คือ กางเกงในครับ นี่แหละครับกางเกงในง่ายๆนี่แหละ ปกติชีวิตเราเนี่ยใส่วันละหนึ่งตัวก็อิ่มแล้ว แต่เคยคิดกันเล่นๆ คิดกันแบบสนุกๆไหมครับว่าถ้าเราจะใส่กางเกงในซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะใส่ได้มากที่สุดกี่ชั้น และคำถามข้อต่อไปของเรานั่นก็คือ คุณจะใส่กางเกงในได้มากที่สุดกี่ตัว โดยที่เดินไปเดินมาได้ระหว่าง 48 ตัว หรือ 32 ตัว ไม่ต้องห่วงนะครับคำถามข้อนี้เราจะทำการทดลองให้กับคุณเองคำถามสนุกๆแบบนี้นะครับ สามารถติดตามได้รายการแลบฉลาดฉลุยเท่านั้น ถ้าอยากจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าคนเราเนี่ยจะใส่กางเกงในได้มากที่สุดกี่ตัว โดยที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แบบเหมือนเดิม ถ้าอยากจะรู้ไปดูการทดลองนี้ของเราได้เลยครับผม
การทดลองของ
แลบฉลาดฉลุย
ครั้งนี้เขาคือหนุ่มน้อยอายุ 8 ขวบ ที่จะมาหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ที่ว่าเขาจะใส่กางเกงในได้มากที่สุดกี่ตัว โดยที่ยังเดินไปมาได้อยู่ แล้ววันนี้ทางทีมงานได้ทำการจัดเตรียมกางเกงชั้นในไว้ให้หนุ่มน้อยคนนี้ทุกรูปแบบเลยล่ะครับ เขาใส่ไปแล้ว 5 ตัวด้วยกันครับ ก็ยังเดินได้อย่างง่ายดายนะครับ และยิ่งหนุ่มน้อยใส่กางเกงชั้นในเข้าไปหลายชั้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้การก้าวเดินนั้นยากขึ้นครับ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆนั่นก็คือ เพราะยางยืดที่ขอบกางเกง จะเป็นตัวแปรในการเดินนั่นเองครับ ตอนนี้เขาใส่ไปทั้งหมด 15 ตัวแล้วล่ะครับอ่ะไหนลองเดินสิครับ แม่ก็ยังเดินได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะ 5 ตัวหรือ 10 ตัวหรือ 15 ตัว หนุ่มน้อยวัย 8 ขวบคนนี้ก็ยังเดินไปมาได้อยู่ครับ มาถึงกางเกงในตัวที่ 25 ครับ ตอนนี้หนุ่มน้อยคนนี้กลายเป็นเจ้าพ่อกางเกงชั้นในไปซะแล้วล่ะครับ ไหนลองเดินดูสิครับ เขาเริ่มเดินเป็นเป็ดซะแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังถือว่าเดินได้อยู่นะครับ มาลุยกันต่อเลยครับ ถึงแม้มันจะยาก แต่เขาก็อดทนน่าดูเลยล่ะครับ และเขาก็ไม่ยอมแพ้ให้กับบ็อกเซอร์ และกางเกงชั้นในแน่นอนครับ ในตอนนี้หนุ่มน้อยวัย 8 ขวบ ใส่กางเกงชั้นในได้ถึง 40 ตัวแล้วล่ะครับ และเขาก็ยังเดินแบบกระดึบกระดึบได้อยู่นะครับ สู้เขาไอ้หนู ตอนนี้การใส่กางเกงชั้นในของเขาดำเนินมาถึงตัวที่ 47 แล้วล่ะครับ แต่เขาก็ยังบ่ยั่นใส่ตัวที่ 48 เข้าไปอีกล่ะครับ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะเขาขอหยุดไว้เท่านี้ครับ และเราก็ได้คำตอบว่าเราใส่กางเกงในได้มากที่สุดกี่ตัว โดยที่ยังเดินไปมาได้อยู่คำตอบก็คือ 48 ตัวนั่นเองครับ
และคำตอบของเรานั่นก็คือ 48 ตัว ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ว่าคนเราจะสามารถใส่กางเกงในซ้อนกันได้ถึง 48 ตัว เขาวิจัยมาแล้วนะครับ ว่าคนเราสามารถใส่ได้มากกว่านั้น ถ้าไม่ติดตรงที่ขอบยางยืดนี่แหละครับ ขอบยางยืดทำให้เราเนี่ยเดินเหินไม่สะดวก เดินเหินไม่สบาย ใส่ตัวเดียวยังโอเค ใส่หลายตัวทีนี้เริ่มลำบากแล้วครับ ปัญหานี้แก้ไขได้ ถ้าท่านเลาะเอาขอบนี้ออกให้หมด แต่ท่านจะทำอย่างนั้นทำไมเลยใช่ไหมครับ มันก็ไม่ support ท่าน เพราะฉะนั้นตัวเดียวก็พอแล้ว ถือว่าเป็นคำถามสนุกๆที่รายการของเราเนี่ยจัดให้กับท่านเป็นพิเศษ
รู้หลังแลบช่วงนี้ว่ากันด้วยความเชื่อที่บอกว่าไม่ใส่กางเกงในจะเป็นไส้เลื่อน ประโยคนี้เราคงได้ยินกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ความจริงแล้วเรื่องนี้เป็นความเชื่อที่ผิด เพราะโรคไส้เลื่อนเกิดจากพังผืดที่ปกคลุมลำไส้มีความอ่อนแอ ดังนั้นการไม่ใส่กางเกงในไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดไส้เลื่อน แต่ในทางกลับกันการใส่กางเกงในอาจทำให้เกิดโรคได้เมื่อเราใส่กางเกงในรัดๆมากจนเกินไป เลือกไซส์กันให้เหมาะสมแล้วกัน รู้แล้วล่ะสิทีเนี้ย
ส่วนการทดลองข้อต่อไปของเรานะครับ เกี่ยวกับเจ้านี่ครับ Coffee or tea Coffee or tea จะบ้าเหรอครับมันเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่นนี่แหละ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการทำความสะอาด ดูดไปตามจุดต่าง ๆ ซ่อนเร้น ดูด เอาความสกปรกออกไปจากบ้าน แต่คิดไหมครับว่าเจ้าเครื่องดูดฝุ่นอันนี้เนี่ยจะสามารถดูดให้ตัวคนเนี่ยลอยขึ้นมาจากพื้นได้หรือไม่ และคำถามของเราก็คือ จะต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นกี่ตัว ถึงจะดูดคนให้ลอยจากพื้นได้ ระหว่าง 25 ตัว หรือ 55 ตัว
แอมเคยใช้เครื่องดูดฝุ่นไหมครับ
เคยใช้ครับเครื่องดูดฝุ่นส่วนมากเอามาทำความสะอาดในบ้านครับเพราะว่าบางทีกวาดมันก็ตามซอกตามอะไรมันกวาดไม่หมดก็เลยต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นด้วย
และแอมเคยเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดอย่างอื่นที่นอกเหนือจากฝุ่นไหมครับ
เคยครับ <laughs> มันก็คือการดูดฝุ่นปกติแต่ว่าบางทีมันก็เป็นติดชิ้นส่วนอะไรที่มันแบบตกหล่นแตกหักอะไรเงี้ยขี้เกียจกวาดไงก็เลยดูดเลย
แล้วเคยเอามาแบบมาดูดเนื้อดูดตัวบ้างไหมครับ
เคยเอามาดูดผ้าครับแต่ว่าไม่เคยเอามาดูดเนื้อดูดตัว
เครื่องดูดฝุ่นกี่ตัวถึงจะดูดคนให้ลอยขึ้นมาได้
เฮ้ย โอ้ยคนหนักเนาะกี่ตัวดีล่ะผมให้สัก8ตัวครับเดาล้วนๆเลยครับเดาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้น่าจะหนักอยู่ แต่เครื่องดูดฝุ่นมันก็จะมี แรงดูดของมันอยู่ก็เลยกะประมาณว่าน่าจะ8ตัวครับ
เคยใช้เครื่องดูดฝุ่นไหมครับ
เคยครับ
ส่วนใหญ่สิ่งที่ดูดเข้ามานี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ฝุ่นนะพี่
แล้วเคยเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดอะไรที่นอกเหนือจากฝุ่นไหมครับ
เออผมเคยเอาเครื่องดูดฝุ่นไปดูดขนหมา บ้านผมแกล้งมันอยู่
เคยเอาเครื่องดูดฝุ่นมาแบบดูดตามเนื้อตามตัวไหมครับ
ไม่เคย
ดิวคิดว่าเครื่องดูดฝุ่นกี่เครื่องถึงจะสามารถดูดคนให้ลอยได้ครับ
โหเฮ้ยน่าคิดนะพี่ลองอยากลองทำดูเหมือนกันคนน้ำหนักตัวเยอะนะเป็นร้อยก็ไม่ได้มั้งพันเครื่องก็พอละ น่าจะได้น่าจะแบบ อึดนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ตกมาอะไรเงี้ย
คุณเจนนี่รู้จักเครื่องดูดฝุ่นไหมครับ
รู้จักค่ะ
แล้วเคยใช้เครื่องดูดฝุ่นไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
เคยเอาไปดูดอะไรนอกจากดูดฝุ่นไหมครับ
โอ้ย ก็บอกว่าไม่เคยใช้มึงก็ยังถามอีกว่าเคยเอาอะไรไปดูดไหม ก็บอกว่าไม่เคยใช้ ที่บ้านไม่มี
คิดว่าเครื่องดูดฝุ่นกี่ตัวจะทำให้สามารถดูดคนให้ลอยขึ้นมาได้
40 ตัว เคยเอามาดูดคนค่ะ ก็ต้องใช้ 40 ตัวถึงจะลอย
แกงส้มเคยใช้เครื่องดูดฝุ่น
เคยครับ
เคยเอามาดูดอะไรนอกจากดูดฝุ่นไหมครับ
เลโก้ครับ เพราะว่าขี้เกียจเก็บ แล้วก็ดูดเข้าไปได้เลย ผมมาดูดเลโก้ครับ แล้วก็เทออกมารวมกันทีเดียว
แกงส้มคิดว่าเครื่องดูดฝุ่นกี่เครื่องถึงจะดูดคนให้ลอยขึ้นได้
หมายถึงว่า ดูดงี้เหรอ แล้วก็วึบขึ้นไปติดงี้เหรอ10 up แน่นอนประมาณผมว่าเดาแล้วกัน14 เครื่องแล้วกันครับ
เคยใช้เครื่องดูดฝุ่นไปดูดอะไรที่นอกเหนือจากฝุ่นไหมครับ
ไม่เคยครับ ไม่เคย เพราะว่า ชื่อมันก็บอกไว้อยู่แล้วว่าเครื่องดูดฝุ่น มันไม่ควรดูดอย่างอื่นครับผม ถ้าดูดอย่างอื่นพังแน่นอนฮะ
แล้วคิดว่าเครื่องดูดฝุ่นกี่เครื่องครับ ถึงจะดูดตัวคนขึ้นได้
มันน่าจะสัก50เครื่องอะพี่ดูดคนเนี่ยติดนู่นเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่เอาไปดูดคนหรอกพี่เขามันคือเครื่องดูดฝุ่นอะเนาะถ้าใครเอาไปดูดคนเนี่ยก็ต้องไปคิดหน่อยละว่าเมื่อคืนเมาค้างเปล่า
การทดลองแปลกๆแบบนี้มีแค่รายการของเราเท่านั้นกับแลบฉลาดฉลุย สรุปแล้วจะต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นกี่ตัว ถึงจะดูดให้ตัวคนลอยขึ้นมาจากพื้นได้ ไปดูการทดลองนี้กันได้เลยครับ
การทดลองนี้ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับ เพราะเหล่านักวิจัย
แลบฉลาดฉลุย
เลือกเฟ้นแม่บ้านโรงแรมฝีมือดี เพื่อมาทดลองว่าจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดคนให้ลอยจากพื้น
Excellent.
ได้หรือ เปล่า
Okay, we're going to start with his arm.
ก่อนอื่นพวกเขา
Try and find a bit on the arm and
ทดลองดูดอวัยวะ เป็นส่วนๆก่อนเริ่มจากการดูดส่วนเบาๆอย่างแขนก่อนครับ
3, 2, 1, suck. And lift.
พบว่าลอยขึ้นมาได้สบายๆ เพราะแขนยังไม่หนักมากเท่าไหร่
As we can. One on the forehead and then one sucking the hair.
ต่อไปเขาจะลอง ให้แม่บ้านดูดหน้าผากและยก หัวขึ้นมาดู
And 3, 2, 1, suck.
สองคนจ่อเข้าไปที่แก้ม
And lift.
อีกคนดูดที่หน้าผาก แล้วก็พบว่าหัวถูกดูดติดขึ้นมาแบบไม่ยากไม่เย็น
Keep lifting. Keep lifting.
แต่รู้สึกว่าจะดูทรมานยังไงบอกไม่ถูกครับ
Fantastic. Excellent. Okay, great. And get in there and get a really good tight suction point.
ต่อไปท้าทายมากขึ้นไปอีก เพราะพวกเขาจะลองดูดขากัน
3, 2, 1.
แล้วขาคนข้างหนึ่งก็หนักมากพอสมควร เครื่องดูดฝุ่น4ตัวเอาไม่อยู่จริง ๆ ครับ
Not happening. Okay, I don't think we're going to win that one. Okay, well, thank you very much, ladies.
ตอนนี้พวกเขาขอข้ามขั้นไปที่การดูดตัวคนทั้งคนเลยล่ะครับ หลังจากการคำนวณน้ำหนักหนูทดลอง ส่วนสูง แรงดูดแล้วก็สรุปว่า พวกเขาใช้เครื่องดูดฝุ่นไม้แกะกล่องถึง 25 ตัว จัดตำแหน่งของท่อดูดให้เหมาะ แล้วก็เริ่มแล้วล่ะครับ ลอยขึ้นมาได้จริงๆครับอับดุลก็อับดุลเถอะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้แล้วครับว่าถ้าเราอยากลองใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเพื่อนให้ลอยขึ้นมาได้ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่น25 ตัวในการยกแต่ถ้าเพื่อนคุณอ้วนกว่านี้ก็ต้องเพิ่มจำนวนเครื่องนะครับภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นกลับบ้านไปช่วยเมียดูดฝุ่นดีกว่า
และคำตอบนั่นก็คือ 25 เครื่องเองครับผม เห็นไหมครับว่าเครื่องดูดฝุ่นเพียง 25 เครื่องนะครับแต่ต้องจัดตำแหน่งนะครับท่อดูดเนี่ยให้สม่ำเสมอตามร่างกายถึงจะดูดให้ตัวคนเนี่ยลอยขึ้นมาจากพื้นได้ถือว่าเป็นการทดลองที่ต้องอาศัยความพยายามมากเลยทีเดียวนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือคำถามสุดกวนชวนฉงนของเราถ้าคุณผู้ชมนะครับมีคำถามแปลกๆแหวกๆเก็บไว้ในใจก่อนนะครับไม่แน่สัปดาห์หน้าเราอาจจะเอาข้อสงสัยของคุณมาทำการทดลองในรายการของเราก็เป็นได้แต่ตอนนี้ต้องขออนุญาตพักเบรกก่อนแป๊บเดียวครับผม
ให้คุณสนุกคิดสะกิดต่อมอยากรู้แล้วเราจะพิสูจน์ให้ดูว่าวิทยาศาสตร์พิสดารแค่ไหน
เราจะมาทดลอง เราจะมาทดลอง แลบฉลาดฉลุย